เอาละครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมพิธีกรนายบุตรชัย วันนี้ผมเป็นพิธีกรให้อีกคนที่จะมาสู่ขอ Jing liu ในครั้งนี้
ตรงส่วนนี้นะครับผมจะมาเป็นผู้บรรยายแทนนะครับ
ไปนั่ง
ก็คือ
อ่ะ วันนั้นอีกแล้ว
หลังจากตรงนี้ไปนะครับ มันจะเป็นช่วงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนอกสถานที่นะครับ
วันนี้เราก็จะมาสู่ของกันนะครับอาจารย์
คลิปนี้
แล้ว
ไม่ได้ถ่ายทำที่บ้านนะครับผมแต่เป็นการถ่ายทำ
ตอนนี้ เครื่องมันของบรรณาการได้
นอกสถานที่นะครับ
มีครบพอสมควร
ผม ที่ซึ่งรออาจารย์หลิวมา
คอ เกม ดังชิบหาย
เกือบจะทั้งเดือนนะครับของเดือนที่แล้ว
เอ๊ะอ่ะปรับละ
จนตอนนี้ผมมีโลอยู่ทั้งหมดประมาณ 120 โลในเกม
อะไรปิดเข้าไปหน้าสุดเลย
แล้ว
ค่อย
ผมก็เลย
สุ่มตรงไหนสุ่มตรงไหนตรงนี้เหรอ
ขอพรจากเพื่อนๆไปขอคาถาจากเพื่อนๆนะครับ
ตรงไหนเหรอตรงนั้นแหละ
ในการเปิด Jing liu และนี่ก็คือเหตุการณ์จริงนะครับ
ที่ไม่เห็นขึ้นใหญ่ๆป่ะไอ้เห็นขึ้นใหญ่ๆซ้ายขวาป่ะ
เราไปรับชมกันเลยนะครับผม
มึงจำได้ป่ะทีเยอะอย่างเงี้ย
อันหนึ่งอ่ะเอาอันหนึ่งเอาคาถาจากเพื่อนผมก่อนนะคาถาจากเพื่อนผมไอเพื่อนผมที่โรงเรียนนะอ่ะบอกว่าให้ท่องนะโมสามจบสามรอบอ่ะนะโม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 อ่ะพร้อม3
เอาเลยบิ๊ก
2 1
ปืดอ่ะน่ะ ไปแล้วเฮ้ย
ใช่ครับมันออกทองตอน10โลแรกไอ้เชี่ยเฮ้ยเดี๋ยว
มาแล้วบิ๊กมาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้ว
จริงมาแล้วจริง
มาแล้ว กูบอกแล้วบิ๊กโล ได้ไฮไลท์คลิปแล้วบิ๊ก
ในรายคลิปแล้วเออจบ
ผมไม่ผิดจะบอกโล
この月下で全てを照らさん。
10 โล อวดกินอวดกินอวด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 
ไป ช็อกอยู่ โอเคครับอาจารย์อยู่ต่อนะผมต่อไปครับคาถาสุ่มไลโคนนะครับผม ก็ไลโคนอันนี้ครับผมอาจารย์ท่องคาถาดิ
มาครับวอคือจิงเต้าเอ๋อเล่าไหลเป่ากันเย่ๆ นะครับผมบอกเลยว่าเนี่ย10
共に帰る。
โลไม่จะออกกระเป๋าแต่ที่แน่มันมาแล้ว
อ่ะแต่กูเตรียมถ่ายของไอเชนต่อแล้ว
ผีหลอก ผีหลอก ไอ้เหี้ย20 โลออกละ เอามาจ้าเอามา
เฮ้ย
จ้า
この月下で全てを照らさん。
เฮ้ยผีหลอก
โอ้ ไอ้ถ่ายไม่ชัดอันนึงถ่ายไม่ชัดถ่ายไม่ชัดอันนึงถ่ายไม่ชัด ผมจะอดใจไหวได้ไง ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผมเจอกันครับบ๊ายบาย
ครับ20 โลครับ20 โล20 โล
สาธุขอให้ออกจริงหลิวจริงหลิวจริงหลิว
ตอนนี้ไอ การตี 80อะ หยานชิง
ไอสัตว์ ทีนิ้ว
จริงยะ
เฮ้ย
廃墟の剣。